ยิ้มกว้างสร้างบ้าน เทรนดี้ โฮม ศูนย์รับสร้างบ้านสำหรับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของความฝันนะฮะ ฝันของคนอยากมีบ้านนะฮะ เชื่อได้เลยว่าหลายคนเนี่ยอยากจะมีบ้านนะฮะ แต่ถ้าอยากจะประสบความสำเร็จทำฝันของเราให้เป็นความจริง ก็ต้องเลือก เทรนดี้ โฮม นะฮะ ศูนย์รับสร้างบ้านสำหรับทุกคนครับ แล้ววันนี้นะฮะเราอยู่ในบ้านที่เรียกว่าเป็นบ้านสไตล์อีกหนึ่งสไตล์นะฮะ สำหรับแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นแบบ Trend Light ศูนย์หก นั่นเองนะครับ และแบบบ้านแบบนี้นะฮะเป็นแบบสไตล์ contemporary นั่นหมายถึงว่าเป็นแบบสไตล์ร่วมสมัยและที่สำคัญที่สุดเนี่ยบ้านหลังนี้นะครับได้มีการเขาเรียกว่าดัดแปลงนะครับแล้วก็เพิ่มพื้นที่ใช้สอยเพื่อให้เหมาะกับการอยู่อาศัยจริงๆยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับเจ้าของบ้านด้านในนะฮะเจ้าของบ้านทั้งสวยทั้งหล่อเนี่ยรอเราอยู่แล้วนะฮะด้านในเลยนะฮะเดี๋ยวตามผมมาเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมนะฮะแล้วตอนนี้ผมก็อยู่ภายในบ้านหลังนี้แล้วนะฮะพร้อมกับเจ้าของบ้านทั้งสองท่านเลยนะครับแล้วก็มีลูกชายด้วยนะครับคุณนนทจิตแล้วก็คุณบุญทลิกแสงทองนั่นเองนะครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับแล้วเป็นไงครับสำหรับแบบบ้านที่ทางเทรนดี้ โฮมเป็นผู้สร้างให้บ้านหลังเนี้ย
ครับถูกใจครับถูกใจครับ
ถูกใจเลยใช่ไหมครับเป็นแบบที่เราคิดคิดฝันไว้ตั้งแต่แรกไหมครับ
คือช่วงเนี้ยเพราะว่าผมใกล้จะปลดเกษียณอยู่แล้วก็อยากจะมีบ้านสักหลังหนึ่งก็ไปดูที่อ่าของโครงการเขา
ครับ อ่า ครับ
ก็ถูกใจก็เลยชวนแฟนไปดูด้วย
อ่าเห็นบอกว่าแบบบ้านแบบนี้มีการดัดแปลงแก้แบบด้วย
ครับก็มีการปรับแต่งแล้วก็มีการหมุนนิดหน่อยนะฮะแล้วก็แฟนเขาต้องการอะไรผมก็พยายามจะ
นะครับ อ่า อ่า ครับ
ให้ที่เขาชอบ
ถูกใจที่สุด
อ่าถูกใจที่สุด
แล้วตอนแรกที่เราบอกว่าเราตั้งใจมาที่นี่เลยเนี่ยครับเราตัดสินใจจากอะไรครับเพราะว่าไอ้ศูนย์รับสร้างบ้านเนี่ยมันมีเยอะมากเลย
ครับถูกต้องถูกต้อง
นะครับทำทำไมถึงเลือกทางเทรนดี้ โฮมครับ
ดูจากชื่อบริษัทใช่ไหมของ Trendy Home อ่าครับแล้วว่ามันมีแบบที่เขาสร้างเราก็ไปดูว่าโอเคมาตรฐาน
อ่าชื่อบริษัทครับ อ่าดูแบบก่อน ครับ
ไหมตกแต่งดีไหมอะไรเงี้ยแล้วก็การทำงานอะไรเงี้ยก็
ครับ อืม
ถูกใจ
ถูกใจเลยใช่ไหมครับพอได้คุยกับทางเจ้าหน้าที่ที่ไปคุยวันแรกมีความรู้สึกยังไงครับมั่นใจขึ้นไหม
ครับ ให้คำแนะนำมีการบริการที่ดีพาไปนู่นพาไปนี่ว่าอ่าวัสดุเก่าสร้างเป็นยังไง
ครับ อ่า ครับ อืมนะฮะ
ว่า
แล้วเราสามารถปรับเปลี่ยนได้หมดเลย
ว่าใช้อะไรบ้าง ได้ครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับเรามาพูดกันถึงเรื่องของโครงสร้างของตัวบ้านกันนะครับก็คือโครงสร้างในระบบ Nova System นั่นเองนะครับเป็นไงบ้างครับสำหรับโครงสร้างของแบบบ้านของทาง เทรนดี้ โฮม ฮะ
อืม
ที่ชอบใจที่ชอบมากๆเลยก็คือตั้งแต่พื้นฐานยันข้างล่าง
ครับ ฮะ อ่า
การตอกเสาเข็ม
ครับ
อืมมาตรฐาน
คือเสาเข็มนี่เขามาตรฐานเพราะจะมาควบคุมดูเองดูแลเองเลยค่ะ
ครับ อ๋อดูเองทุกขั้นตอนเลย
ควบคุมควบคุมดู
<laughs> ควบคุมใช่ไหมฮะ
ค่ะ
พร้อมกับวิศวกรที่นี่
มาตรฐาน
อ๋อครับ
มาตรฐานเลยค่ะ
วิศวกรเขา
ครับ
คือถามวิศวกรเขา
อ่า
ตอบเราอย่างละเอียดเลยว่าคือเราต้องการรู้เขาก็จะให้ข้อมูลกับเราทุกอย่าง
ครับ อืม
คือตั้งแต่พื้นฐาน
ครับ
ยันหลังคาเลยค่ะหลังคานี่ก็
เออ
อ่าแล้ว
จะมาตรวจดูเลยว่าเหล็กนี่มาตรฐานมาก
ครับ โอ้ฮะ
กับการที่ว่าเราไปดูกับหมู่บ้านอื่นๆ
ครับ
จากการที่ว่าไปดูของเพื่อนเพื่อนเขาก็จะปลูกหมู่บ้าน
ฮะ อ๋อ เปรียบเทียบกันเลย
ราคาเปรียบเทียบกันเลย
ครับ
ราคาเขาจะแพงกว่าเราด้วยแต่คือมาตรฐานของเรามากกว่า
เออ โอ้โห แล้วต้องถามถามลูกชายนิดนึงนะฮะ พอพอมาอยู่แล้วเป็นไงบ้างครับ
นะ
สบายครับ
สบาย
รู้สึกดีสบาย
เอออยากอยากอยู่บ้านใช่ไหม
เห็นมีใครชมใครชมว่าเรา
ครับ
ก็เออนะครับเขาเรียกว่าบ้านแบบถ้าสมมติว่าอยู่แล้วมีความสุขทุกคนก็อยากจะอยู่ในบ้าน
ค่ะ
ครับถูกต้อง
คุณผู้ชมทางบ้านนะฮะคงจะได้รับข้อมูลนะฮะดีๆในการที่จะอ่าไปสร้างบ้านสักที่หนึ่งนะครับผมเป็นข้อมูลสำหรับการที่เราจะเก็บไว้นะฮะสำหรับการที่เราจะมีบ้านสักหลังหนึ่งเนี่ย เทรนดี้ โฮมเนี่ยคงจะเป็นทางเลือกสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะมีบ้าน แล้วก็อยากจะทำความฝันให้เป็นจริงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้นะครับถ้าคุณผู้ชมเนี่ยนะฮะอยากจะเริ่มต้นสร้างบ้านไม่ยากเลยนะฮะเทรนดี้ โฮมช่วยคุณผู้ชมได้แน่นอนนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพานะฮะคุณผู้ชมเนี่ยไปชมบ้านเขาเรียกว่าเป็นชมห้องนะในแต่ละห้องของบ้านหลัง
ค่ะ
ครับครับ
นี้นะว่าแต่ละห้องเนี่ยเขาตกแต่งกันยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
ครับ โอเคครับเชิญครับ
ค่ะ
เอาละครับเรามาเริ่มต้นชมบ้านหลังนี้กันเลยนะฮะจุดนี้เลยเป็นจุดแรกนะฮะพอเข้าประตูบ้านมาปุ๊บเนี่ยก็เจอพื้นที่ตรงนี้ก่อนเลยนะฮะ
นะห้องโถงครับ
ตรงนี้ห้องโถงเลยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็เห็นได้เลยนะฮะว่าโอ้ห้องโถงตรงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมาก <laughs> บ้านหลังนี้ก็จะอยู่แล้วมีความสุข
<laughs>
อ่า
ค่ะ
นะฮะ
ครับครับ
อยู่แล้วร่มเย็น
ถูกต้องถูกต้อง
อยู่แล้วรวยอยู่แล้วเฮงนะฮะส่วนห้องด้านขวามือก็คือห้องเมื่อกี้
ค่ะ
ครับ
นะฮะที่เราได้นั่งสัมภาษณ์กันไปแล้วนะฮะเป็นห้องพักผ่อน
ค่ะ
ครับ
ครับห้องนั่งเล่นนั่งดูทีวีกัน
อ่าครับ
ค่ะ
ห้องพระสำหรับแฟนผมชอบสวดมนต์
ค่ะ
ครับ ห้องนี้เลยนะครับ
แล้วก็ค่ะแล้วก็จะคุยกับทางบริษัท
ก็คือมีการพูดคุยกัน
ค่ะ
นะครับแล้วก็นะครับตกลงร่วมกันว่าเออเราจะทำเป็นแบบนี้นะเขาก็สามารถปรับเปลี่ยนให้เราได้
ค่ะเราต้องการ ได้ค่ะและ
ได้ครับ
แบบนี้
อีกคือน่าทึ่งเราคิดว่าเออเขายังเสริมคานให้เราอีกเนาะแค่นี้ยังเสริมคานเลยใช่ว่าโอ้เพิ่มความแข็งแรง
อ๋อ ครับเพิ่มความแข็งแรง ครับอ่ามาถึงห้องนี้นะครับห้องนี้ก็เป็นห้องนอนนะครับทั้งสองท่านเลยนะครับก็คือนอนที่ห้องนี้เลยนะครับก็หวานหวานเรียบๆทราบมาว่าบ้านหลังนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยใช้โทนสีทั้งหมดกี่สีนะ
ครับเชิญครับ ครับ ครับ เรียบเรียบ เก้าสี
เก้าสีในการตกแต่ง
ภายนอกภายในเลยนะ
รวมทั้งภายนอกภายในทั้งหมดเนี่ยเก้าสีโอ้โห
ครับ
นะฮะก็เป็นแบบเขาเรียกว่าอยู่แล้วมันมีสีสันใช่ไหมฮะ
อ่าครับ
จะได้ไม่จืดชืด
แต่ว่าจะเป็นโทนเดียวกัน
อ่าโทนนี้ไปด้วยกันได้
อ่าครับ
เดี๋ยวมาอีกห้องหนึ่งใช่ไหมครับมา
ค่ะนี่ห้องครัวเลยค่ะ
ครับนี่ห้องครัวแล้วฮะโอ้คุณผู้ชมครับห้องครัวบ้านหลังนี้เนี่ยกว้างมากนะฮะวันวันหนึ่งนะฮะอยู่ในนี้นานไหม
ค่ะ ก็ช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะคะ
อ่าช่วงเช้ากับช่วงเย็น
เพราะกลางวันเราต้องไปทำงาน
เออเมื่อกี้ได้ยินเสียงไมโครเวฟไหมคุณผู้ชมดีดปิ้งเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อบอะไรไว้ครับจะอะไรมาโชว์เราวันนี้อ่ะ
เดี๋ยว ค่ะขนมเทียนแม่สีนวลค่ะอันนี้ค่ะ
นี่ใช่ไหมฮะ โอ้นะฮะ
ทำช่วงเทศกาลตรุษจีนกษัตริย์จีน
ครับเทศกาลตรุษจีนนะครับ
ค่ะ
บอกได้เลยนะฮะคุณผู้ชมครับใครที่มาที่จังหวัด
บ้านโป่งราชบุรี
ราชบุรี
ราชบุรีนะฮะอำเภอบ้านโป่งนะฮะต้องแวะมาชิมขนมเทียนแม่อะไรนะครับแม่ศรีนวล
บ้านโป่งบ้านราชบุรี ค่ะ แม่สีนวล ค่ะ
ขึ้นชื่อเลยใช่ไหมครับ
ขึ้นชื่อเลยค่ะ
แม่คุณผู้ชมครับเป็นไงกันบ้างนะฮะสำหรับบ้านหลังนี้นะครับเราไปชมกันแต่ละห้องแล้วโอ้แต่ละห้องเนี่ยตกแต่งกันไม่เหมือนกันเลยนะครับแล้วก็ใช้พื้นที่ใช้สอยเนี่ยนะฮะเรียกได้ว่าทุกตารางนิ้วเลยอยากจะฝากอะไรสำหรับคนที่อยากจะมีบ้านไหมครับตอนนี้หลายคนเนี่ยนั่งชมรายการเอ๊ะอยากจะสร้างบ้านสักหลังหนึ่งเราจะทำเราจะทำยังไงดีแล้วเราจะเลือกยังไงดีครับ
ก็ผมคิดว่านะฮะ สำหรับบริษัท เทรนดี้ โฮม นะฮะผมภูมิใจนี่ที่ได้สร้างบ้านกับบริษัทนี้นะฮะ คิดว่าอ่ามัน ถูกใจแล้วการควบคุมงานการอะไรวัสดุก่อสร้างอะไรนี่ดีครับ
ครับ
นะฮะเป็นมาตรฐาน
ถ้าเลือกจะสร้างบ้านแล้วต้องเลือกเทรนดี้
ก็เทรนดี้
โฮม
โฮม ครับ
ครับผมวันนี้นะครับเราทั้งหมดเนี่ยนะฮะต้องจากลาคุณผู้ชมไปแล้วนะฮะก่อนอื่นเนี่ยต้องขอขอบคุณเลยนะฮะวันนี้เนี่ยที่เสียสละเวลานะครับพาเราไปชมนะฮะทุกห้องเลยครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ครับ ครับ ยินดีครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่านะฮะ
สวัสดีครับ
ทิ้งท้ายไว้เลยนะฮะสำหรับท่านที่อยากจะสร้างบ้านนะฮะอยากจะมีบ้านเป็นของตัวเองนะฮะรีบโทรมาปรึกษาทางเทรนดี้ โฮมได้เลยนะครับอ่าและที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับบอกได้เลยว่าอย่าเพียงแค่ฝันนะครับถ้าคุณพร้อมแล้วคุณต้องเริ่มณตอนนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะเราทั้งสี่คนจากลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้านะฮะสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ยิ้มกว้างสร้างบ้านเทรนดี้ โฮมโทร ศูนย์ สอง เก้า สาม แปด สาม สอง ศูนย์ ศูนย์ ถึง หนึ่งครับ